ศวัดสะทะเล หลวงพ่อเทศวัดสะทะเลท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานที่มีอภิญญาแก่กล้าล่วงรู้เหตุการณ์ในอดีตและอนาคตท่านเป็นพระอาจารย์ใหญ่แห่งเมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์มีลูกศิษย์ลูกหาชื่อเสียงโด่งดังมากมาย อาทิเช่นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงพ่ออินวัดหางน้ำสาครหลวงพ่อโหมดวัดโคกเดือหลวงพ่อหมึกวัดสะทะเลเป็นต้นซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของท่าน ครั้งหนึ่งก่อนที่หลวงพ่อเทศท่านจะได้มรณภาพท่านได้ปรารภกับศิษย์ทั้งสามองค์ของท่านอันมีหลวงพ่อเดิมหลวงพ่ออินและหลวงพ่อหมึกว่าในปีจอถัดไป จะมีผู้มีบุญบารมีมาเกิดโดยเป็นลูกหลานของท่านเองเพื่อมาสร้างบารมีดูแลรับใช้พระพุทธศาสนาและสืบทอดกรรมฐานวิชาพุทธาคมที่ท่านได้ถ่ายทอดเอาไว้จึงขอให้ศิษย์ทั้งสามของท่านช่วยอบรมสั่งสอนเด็กน้อยคนนี้ให้ด้วย ซึ่งต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ปีจอก็ได้กำเนิดบุตรชายของนางแก้วและนายพุทธก้อนจันเทศที่บ้านสัตทะเลอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ โดยบิดามารดาได้ตั้งชื่อเด็กชายว่าเด็กชายพัด ซึ่งหลวงพ่อหมึกวัดสัทะเลผู้มีศักดิ์เป็นลุงของเด็กชายพัดก็ทราบได้ทันทีว่านี่คือเด็กชายตามคำทำนายที่หลวงปู่เทศท่านได้บอกเอาไว้เพราะเกิดในปีจอจึงได้แจ้งข่าวให้กับหลวงพ่ออินและหลวงพ่อเดิมทราบทันทีเพื่อที่จะได้ทำการอบรมถ่ายทอดกรรมฐานและวิชาอาคมให้ตามคำสั่งเสียของผู้เป็นอาจารย์ซึ่งเด็กชายพัดในวันนั้นก็คือหลวงพ่อพัดปุญญกาโมพระเกจิผู้เปี่ยมด้วยเมตตาแห่งวัดห้วยด้วนตำบลทานทหารอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ในปัจจุบันนั่นเอง